นิทานชาดกห้าร้อยชาติ เรื่องที่หก ติปันลัดมิคชาดก แม่เนื้อเจ้าปัญญา สมัยพระเจ้ามคธ พระองค์หนึ่ง ครองราชสมบัติอยู่ในแคว้นมคธ ในชมพูทวีป ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ถือกำเนิด เกิดเป็นสัตว์พวกเนื้อ อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง วันหนึ่ง แม่เนื้อที่เป็นน้องสาว ได้นำลูกมาฝากเรียนวิชา มารยา กับพระโพธิสัตว์ ผู้เป็นพี่ชาย ได้เอาไว้ใช้อำพรางตัว ในยามเผชิญหน้ากับพลาน หรือผู้ร้าย พระโพธิสัตว์จึงตอบว่า อีกสามวัน ให้เจ้ามาเรียนวิชากับลุงได้ ครั้นถึงกำหนดหลานได้มาศึกษา วิชามารยากับลุง วิชามารยา มีหลักอยู่หกอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง การเหยียดสี่เท้านอนตะแคง สอง ใช้กีบเท้าตะกุยหญ้าและดินร่วน สาม ทำลิ้นห้อย สี่ ทำให้ท้องพองพอง ห้า ปล่อยอุจจาระปัสสาวะเรี่ยราด หก การกลั้นลมหายใจ เมื่อได้เรียนแล้ว หลานก็ลาจากลุงไป วันหนึ่ง ลูกเนื้อได้ท่องเที่ยว ป่าเขาตามประสาเด็กซุกซนแล้ว เดินไปติดบ่วงของพลาน จึงร้องเสียงดัง ลั่น ด้วยความตกใจ บรรดาเนื้อก็พากันไปบอกแม่เนื้อว่า ลูกชายเจ้า ติดบ่วงนายพรานรู้หรือยัง ไม่รีบไปช่วยลูกอีกล่ะ มัวทำอะไรอยู่ แม่เนื้อก็ยังไม่ไปช่วยลูก เพราะคิดว่าวิชาจากลุงคงทำให้ลูกเอาตัวรอดได้ สำหรับลูกเนื้อ เมื่อติดบ่วงก็ไม่ได้คิดดิ้นรนอะไร แต่ตั้งสติ เอาวิชาที่เรียนมาประยุกต์ใช้ทันที ครั้นเย็น เมื่อพลานมาดูบ่วงสัตว์ ก็เห็นว่าเนื้อนอนท้องป่อง มีแมลงวันตอม แสดงอาการให้เห็นว่าน่าจะตายตั้งแต่เช้า จึงดึงเชือกออกเพื่อจะนำมีดมาแล่เอาเนื้อดีๆไป จึงเดินไปเก็บใบไม้ มารองเนื้อ ทันใด นั้น เมื่อลูกเนื้อสบโอกาสเหมาะที่จะหนี จึงยันขาขึ้น ได้ก็วิ่งหนีไปโดยเร็ว ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า เมื่อเกิดปัญหาต่างๆ เราทุกคนควรมีสติ ใช้สติ แก้ปัญหาต่างๆ พุทธศาสนสุภาษิต ประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ปัญญาเป็นเครื่องปกครองตัว